เสียงหนูลืมเสียงโคราช
มาอยู่ หรอเชียงเชียงโคราชหรอ สี่ทุ่มครึ่งแล้
พี่
ว
เตยกำลังมาน่าจะนอนแล้วทุกคน
มาน่านอนแล้ว
เอ๊ะ พี่โมเมมาโมเมเข้ามาเร็ว
เปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อนฟิลเตอร์ไม่สวยเลย ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์สดนานมาหรอว่า ไม่อยู่ไหน
โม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 
แกอยู่ไหนเนี่ย
โมโมบอก งง อุ้ยหนูอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยเมื่อกี้โอ้ตายแล้วพี่
อยู่ไหน
เมื่อกี้หนูขายขำเดี๋ยวนี้หนูขายขำไม่ได้คนดูหกร้อยกว่าคนโอ้ตายแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
หนูทำตัวไม่ถูกหนูเลิกลักไปหมด ช่วยด้วยค่ะทุกคน พี่คิดถึงหนูไหมเมื่อไหร่จะกลับมา
แล้วเมื่อไหร่จะมาหาเดี๋ยวว่าจะมาหาจะมาหาเมื่อไหร่
โอ้โหค่ะเป็นสระบุรีนครนายกนางไปหาเดี๋ยวนี้ล่ะเงาบักคัก ช่วยด้วยค่ะ พี่เตยมาวันไหนนะมีนากุมภาพฤษภากุมภามีนามีนาแล้วจะมีนาแล้วพี่เตยหนูจะผ่านวันที่สิบสี่ไปได้ยังไงเนี่ย
อ่า
งงไปหมด
ทำไม อ่ะกูผ่านเดือนนี้ให้ได้ก่อนเดี๋ยวแม่งยังไม่ยังไม่หมดเดือนเดือนมกราเลย
วันที่สิบสี่จะมาอีกแล้วไม่มีคนเข้าดาวด้วยแม่ว่าเศร้าแล้ว โอ้
เน็ตที่ไม่
ยอ่านคอมเมนต์บ่ทันแล้วเขานัดมา
เน็ตที่ค้าง เน็ต
เขานัดกันมาเหรอคะเนี่ย
เน็ตที่ค้างเหรอ
พี่นุ้ยขายขำอ้าวขายขำเนาะ พี่เตยขายสวยแล้วหนูขายขำต่อ
เน็ตที่ไม่ดีใช่ไหม นะคะ
ไม่ดี หนูได้ยินพี่เตยชัดอยู่นะ เอาหนาคือใสแท้ หนาวบอญี่ปุ่น
ฟิลเตอร์เนาะ ฟิล เตอร์ฟิลเตอร์ดีเนาะ
เออเลิศ
หนาว
สิบสี่ใครเข้าดาว หนูพูดอะไรออกไปคิดถึงคุณยูริจังครับ เตยมีแฟนยังครับอยากมีแควนอะ
เธอ เธออย่าเรียกฉันว่าเตยฉันฉันไม่เห็นคอมเมนต์อ่ะ
อ่ะหนูอ่านให้ฟัง เชิญโมเมมาด้วยมอมอไปไหนมอมอออกยังมอมอนอนหรือยัง
ไม่โมเมอยู่ในกรม
จริงเหรอคะ
โมเม อยู่ในกรมโมเมเข้าค่ายอยู่อย่าไปรบกวนโมเมมาก โมเมเข้ากรมอยู่
ถามโมเม หกร้อยกว่าโมไม่เจอ น่ารักจังพี่เตย
โมเมเข้ากรมอยู่อย่าไปวอแวร์กับโมเมมาก
นางปังเด้อพิมพ์นางปังเด้อว่าบ่ได้เด้อ
เออ อะเอทีเด้อว่าบ่ได้เด้อ
เออปังเด้อพี่เตยกลับมาวันไหนวันไหน แมทแทหมดยังครับพี่เตย
โอ้ย
คิดถึงยูริครับคุณยูริ พี่เตยง่วงนอนแล้วทุกคนเราอย่า
บ๊ายบาย
พี่เตยง่วงนอนแล้วค่ะทุกคน see you อุ้ยทายาโกโก้เข้ามา คุณทายา คิดถึงยูริมากๆ พี่เตยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีนะ คิดถึงคิดถึงคิดถึง ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปขึ้น ไลฟ์ใหม่
ตำจอกตำจอก
อ่า
แอะ แอะ คิดฮอดปะคะ
ใช่ฉันนี่แหละ
ไปไป รับท่านนอนหนูนั่น โอ้ย เชิญพี่เตยมาได้แค่นี้ให้พี่เตยพักผ่อนค่ะทุกคน คุยกันแค่นี้พอพอคิดฮอด